จ้า สวัสดีเอฟซีค่ะ มื้อนี้ก็มาให้แนวทางคือเก่าเนาะ มื้อนี้วันที่ 8 มิถุนาเนาะค่ะ 2566 เลขเมื่อวานก็คันตัดเล่นมันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันซุยหน้าซุยหลัง แต่มื้อนี้ย่าก็เอาช็อตเด่นช็อตเด็ดมาให้คือเก่า ก็ขอให้เอฟซีเล่นให้เป็นแล้วมันก็สิได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานถ้าตัดเล่นมันก็ได้อยู่ค่ะ มื้อนี้ย่าก็สิให้แนวทางเลขฮานอยอย่างเดียวเนาะค่ะ บ่มีลาวเนาะ มื้อนี้ฟันธงเลยค่ะ ฟันธงตัวเด่นตัวเด็ดเลยค่ะ มื้อนี้ย่าปล่อยสามตัว ปล่อยไปที่ 937 เนาะค่ะ ตัวเด่นและตัวรองก็คือ 260 บัดนี้ตัดสองตัวให้เล่นก็คือ 67 37 เด้อค่ะ ตัวรองตัวกันก็คือ 9 โอ้ บ่แม่น 59 7 75 เนาะค่ะ แคนๆ เลย มื้อนี้ให้เลขน้อยที่สุดก็คือปล่อยส่ำนี้ แต่ว่าเลขปล่อยน้อย แต่ว่าได้มันเข้าทุกเวลาที่เคยให้มาเนาะค่ะ แต่อย่าลืมอัน 260 ให้ตัด 6006 นำเด้อค่ะเด้อ จ้า เอา ก็ขอให้โชคให้หมานทุกคนค่ะ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็มาเก็บดอกไม้ ก็เพื่อสิแล้วก็ได้ให้มาปล่อยแนวทางให้เลขฮานอยมื้อนี้จ้า ให้โชคให้หมานทุกคนเด้อค่ะ จ้า สาธุจ้า